แจ้งข่าวเกษตรกรธกส.โอนเงินเข้าบัญชีวันนี้ 20 พฤษภาคม 64 เงินช่วยเหลือเกษตรกร สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะ และก็วันนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวมาอัปเดตข่าวสารนะคะสำหรับสิทธิประโยชน์พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะคะ ซึ่งข่าวดีในวันนี้นะคะก็มีการโอนเงินนะคะธกส.โอนเงินให้ตามนัดนะคะในวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะคะ เกษตรกรกลุ่มไหนนะคะที่ได้รับเงินเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่นางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งก็ได้เปิดเผยว่าล่าสุดมีประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2563 ที่ผ่านมาโดยราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี 2563/64 งวดที่ 7 สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่มีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2563 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 และมีกำหนดเก็บเกี่ยวตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน 2564 ถึงวันที่ 19 พฤษภาคม 2564 มีสิทธินะคะได้รับการชดเชยส่วนต่างรอบจ่ายเงินวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นางมัลลิกากล่าวว่าสำหรับข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ชนิดเมล็ดความชื้นไม่เกิน 14.5% กิโลกรัมละ 8.46 บาท ส่วนต่างชดเชยได้กิโลกรัมละ 0.04 บาท ได้รับชดเชยสูงสุดครัวเรือนละ 855.60 บาท โดยมีเกษตรกรได้รับชดเชยตามข้อมูลของกรมส่งเสริมการเกษตรงวดนี้จำนวน 21,071 ครัวเรือน 31,914 แปลงและ 137,433 ไร่ก็สรุปนะคะวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องนะคะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะคะจะได้รับเงินนะคะสำหรับประกันรายได้ข้าวโพดงวดที่7นะคะจ่ายเงินชดเชยให้กิโลกรัมละ 0.04 บาทค่ะซึ่งทางธกส.ก็โอนเงินให้ในวันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2564 นะคะจำนวนครัวเรือนละ 855.60 บาทค่ะก็ได้รับกันหรือยังคะสามารถเช็คเงินเข้าบัญชีได้แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องก็มาแจ้งข่าวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะก็ขอตัวไปก่อนนะคะถ้าหากมีความคืบหน้าของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกลุ่มไหนนะคะทางช่องก็จะรีบนำมาแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้รับทราบค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ